นี่ครับ โอ้เมียแล้วบ่ ออกทางแดงแล้วนะครับทางไปขายมัน ไปขายพุ่นละครับในดงพุ่นละครับ ขายในดงพุ่นละโอ้เจ้าของรถไถเขา ปลาให้ปลามันเจ้าของรถไถครับเนี่ย ไปไถให้เฮาตะกี้นี่ ไถไปไถให้พ่อใหญ่กานต์ตะกี้นี่ ของเพิ่นหลายครับนี่ อันนี้สิบสองไร่ของเพิ่นมองนี่ นี่ครับไปเลี้ยงเขา ป้าไปขายมัน ควายสิไปขายมัน เต็มซาเล้งแล้วไปเต็มรถแล้ว นี่ครับสิบสองไร่ของเพิ่น นี่ครับสิบสองไร่นี่รถที่ไทยขั้นหนึ่งของเพิ่นครับ การปลามัน เอาออกคือกันแต่ยังออกท่านเบิดบ่ท่านเบิดครับเบิดไปปลาหนึ่งแหละสิบสองไร่ฟังพุ่นกับเบิดแล้ว เดี๋ยวปลาในอีกสิบสองไร่มาท่านได้ออกเบิดอยู่ ทางไปขายมันครับ ลูกซ้ายเพิ่นขับไปแล้วล่ะครับรถอีแตนสองคันของเพิ่น